ฮือฮาแม่เข้าฝันหา อยากขึ้นจากน้ำไม่ผิดหวังชัดๆ ชุดลุ้นรวย งวดวันที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกสี่ อากาศดีๆแบบนี้ก็จัดไปอีกหนึ่งแนวทาง ที่พี่น้องชาวปราจีนบุรีเขาลุ้นกัน เพราะแม่ตะเคียนสุดเฮี้ยนมาเข้าฝันหา แม่อยากขึ้นจากน้ำ ไม่ผิดหวังชัดๆตัวเลขลุ้นรวยก็จากข่าวๆล่าสุดสดๆร้อนๆที่พี่น้องชาวบ้านหมู่ห้า ตำบลสัมพันตา อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี เขาได้เปิดเผยเรื่องราวสุดเฮี้ยนเกี่ยวกับเรือโบราณไม้ตะเคียนทอง อายุไม่ต่ำกว่า ร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ที่ได้มีชาวบ้านไปมุดหากุ้งหาปลาในลำน้ำแควหนุมาน เมื่อประมาณ ห้าถึงหก เดือนที่ผ่านมา และบังเอิญพบเห็นเรือลำนี้โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำบางส่วน และในภายหลังก็ได้ไปแจ้งผู้นำหมู่บ้าน และเจ้าอาวาสวัดชะอม เพื่อให้ทำพิธีอัญเชิญขึ้นมา แต่อย่างไรก็ตามถึงจะผ่านมาหลายเดือนแล้ว ก็ยังไม่ได้มีการอัญเชิญ และนำเรือแม่ตะเคียนลำนี้ขึ้นมาสักที แต่จู่ๆในคืนวันหนึ่ง แม่ตะเคียนที่เชื่อว่าสิงสถิตอยู่ในเรือลำนี้ ก็ได้มาเข้าฝันคุณยายบุญช่วยอายุ แปดสิบสี่ ปี โดยในความฝันได้บอกว่า แม่อยากขึ้นจากน้ำแล้ว แม่อยากมาอยู่วัด และแล้วจากรายงานข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นฤกษ์งามยามดี ชาวบ้านพร้อมท่านเจ้าอาวาสวัดชะอมก็ไม่ขอขัดศรัทธา ที่จะทำตามคำขอของแม่ตะเคียน โดยไม่รอช้าที่จะจัดเตรียมขันห้า เพื่อประกอบพิธีบวงสรวง และอัญเชิญเรือตะเคียนทองลำนี้ ที่ได้มาเข้าฝันว่าอยากขึ้นจากน้ำแล้ว แม่อยากมาอยู่วัด และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะถึงแม้ว่าการนำเรือลำนี้ขึ้นมาจากน้ำ และอัญเชิญมาไว้ที่วัดชะอมจะยากลำบากสักแค่ไหน แต่ด้วยพลังศรัทธาก็ถือว่าไม่เหนือบ่ากว่าแรง และที่สำคัญในงวดนี้งวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ที่จะถึงนี้ สาธุชนคนรักตัวเลขที่เขาเชื่อว่าแม่ตะเคียนใหม่ๆแบบนี้ มักให้เลขแม่นดีนักแล เขาก็ขอจัดเต็มทั้งเวลาที่เริ่มทำพิธีบวงสรวงคือ เก้าจุดศูนย์เก้า นาฬิกา เวลาที่สามารถนำเรือขึ้นมาจากน้ำได้สำเร็จคือ สิบเอ็ดจุดห้าห้า นาฬิกา ขนาดของเรือซึ่งมีความยาวประมาณ ห้าจุดแปดหก เมตร กว้าง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร รวมทั้งเลขที่เขาบอกว่าเห็นรอยเด่นชัดๆที่หัวเรือคือ หนึ่งห้า สองห้า ห้าห้า ชัดๆอีกทั้งนะคะ ชุดเลขที่เกี่ยวข้องกับเวลาและขนาดของเรือที่เขาขอจัดเต็มคือ เก้าศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่ง ห้าห้า ห้าแปดหก เจ็ดห้า และที่เขาบอกเห็นเลขลอยเด่นชัดๆบนหัวเรือคือ หนึ่งห้า สองห้า ห้าห้า สาธุค่ะเพื่อนๆทุกคน ใครชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไป ยังไงเรามาลุ้นกัน ของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆกับชุดเลขที่ชอบกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ